สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เช้าวันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะค่ะแม่เพ็ญก็อยู่ที่หน้าบ้านค่ะ ตรงกับวันอ่าวันอาทิตย์เนาะค่ะมื้อนี้วันที่สามตรงกับวันอาทิตย์ค่ะอ่าแม่เพ็ญอยู่ที่หน้าบ้านเอาบรรยากาศหน้าบ้านมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องค่ะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศเย็นเนาะหนาวค่ะลมพร้อมมีลมลมพัดแรงเนาะมื้อเช้าลุกใส่บาตรลมแรงขนาดค่ะ เย็นหนาวพร้อม เอาเข้ามาแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ค่ะมาเอาแนวทางเนาะฮานอยของสามเซียนค่ะ คือของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเนาะค่ะกะเมื่อวานนี่เป็นจังไหนกันแน่ค่ะ มีผู้ใดมาแน่ขอเสียงในเด้อค่ะ เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ ถูกบ่ถูกก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยเนาะเมื่อเช้าก็ได้ใส่บาตรดอกไม้ขึ้นหิ้งไหว้พระเสร็จแล้วก็มาทำคลิปฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะเนาะแม่เพนกะได้อยู่ว่านี่ได้ในหนึ่งได้น้อยสุดท้ายเนาะปสิรูดเบิ่นอยู่น้อยแรกบ่ทันค่ะ ไปออกกำลังกายค่ะวิ่ง ก็เลยบ่ได้ซื้อซ้ำเนาะไปออกกำลังกายบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปก็เลยบ่ได้ซื้อบัดนี้กลับมาได้ซื้อถ้าซื้อน้อยสุดท้ายทันน้อยสุดท้ายเนาะได้อยู่ห้าสิบบาทค่ะเนาะเอาแม่เพ็ญกะฝากคือเก่าค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ครีมแคลเซียม ยาบำรุงสายตา สบู่ ครีมกันแดดเนาะค่ะ ครีมกันแดดผสมรองพื้น เป็นจังไดแน่ที่ เอฟ ซี ทั้งช่องบางคนเพิ่นสั่งไปใช้เป็นจังไดแน่ค่ะ คอมเมนต์มาบอกเด้อเนาะเพื่อว่าหลายๆคนอยากรู้ว่าใช้ดีบ่เนาะค่ะฝากด้วย ผู้ใดอยากจะติดต่อเข้ากลุ่มก็ทักไลน์ตามเบอร์ขึ้นหน้าจอเนาะผู้ใดอยากจะจะติดต่ออ่าเรื่องสินค้าผลิตภัณฑ์ของเฮาแต่ละอย่างก็เบอร์ขึ้นหน้าจอเนาะค่ะ เอฟ ซี สิอธิบายทุกอย่างกะมันจะยาวเกินไปเนาะ เอฟ ซี จะมันรำคาญค่ะวันนี้ได้มาแล้วเนาะแนวทางฮานอยของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชค่ะกะมาเบิ่งผลฮานอยกันก่อนค่ะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ผลฮานอยของวันที่สองมีนาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะนอยพิเศษบนออกหนึ่งสามหนึ่งล่างออกหนึ่งหนึ่งเนาะส่วนนอยปกติบนออกสี่สามสามล่างออกแปดสองนอย วี ไอ พี บนออกเก้าหนึ่งสองล่างออกหกสี่ค่ะเนาะ ได้แล้วก็มาเทียบใส่ค่ะ มาเทียบเบิงค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แนวทางพี่พหัสเมื่อวานนี้เนาะฮานอยวันที่สองมีนาคมเนาะของพี่พหัสให้มาวิ่งลูดสองกับสามค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะนี่ค่ะ ก็คือสองสามค่ะ เออ เข้าทั้งสองตัวเนาะ อ่า จับคู่ให้กับเขาที่สามหนึ่งตรงๆน้อยพิเศษบนเนาะ และสองแปดหรือว่าแปดสองล่างน้อยปกติเนาะ แล้วก็ อ่า หนึ่งสองเนาะหนึ่งสองหรือว่าสองหนึ่งตรงกับนอย วี ไอ พี เนาะของพี่พหัสเมื่อวานนี้ แตกทั้งสามนอยเนาะค่ะ ผู้ใดตามพี่พหัสได้เบิดทุกนอยเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ ของพี่พหัสเข้าทั้งสามนอยเนาะ มาเบิ่งของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอย วิ่งลูดสี่กับเก้าค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเข้าที่สี่เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เขาค่ะ ให้สี่เก้ามันออกสี่หกค่ะ หกสี่ค่ะเนาะ ส่วนของเซียนโคราช เซียนโคราชให้มาหนึ่งกับสอง ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้า สองแปดหรือว่าแปดสองน้อยปกติล่างเนาะ หนึ่งน้อยแล้ว และหนึ่งสอง นอย วี ไอ พี บนตรงๆค่ะเนาะ ของเซียนโคราชเข้าสองนอยเนาะเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ เอาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันแล้วค่ะ มาเบิ่งแนวทางวันนี้กันค่ะ ได้มาแล้วเนาะ แนวทางฮานอยวันที่สาม มีนาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะ พี่พหัสให้มาฮานอยวันนี้วิ่งลูดเก้ากับสี่ค่ะ เก้ากับสี่ เพิ่นจับคู่ให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า เน้นให้ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่ค่ะ เนาะ แนวทาง ฮานอยวันนี้ของ พี่พหัสให้วิ่งลูดบนล่างเก้ากับสี่ ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เก้ารองสี่ค่ะ จับคู่ให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ค่ะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม แล้วก็สี่ห้า เน้นไปที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม และเก้าสี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แนวทางฮานอยวันนี้ของพี่พหัสแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราชเนาะ เซียนโคราชวันนี้ให้มา <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ เซียนโคราชวันนี้ให้มาฮานอยวิ่งลูดหกกับเจ็ดค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หกรองเจ็ดเนาะ จับคู่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปดค่ะ เน้นที่หกห้า หกเจ็ด เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดเด้อจ้ะ เอฟ ซี นี่เนาะ แนวทางของเซียนโคราชวันนี้ฮานอย ให้วิ่งลูดหกกับเจ็ด ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หกรองเจ็ด จับคู่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปดค่ะ เน้นให้หกห้า แล้วก็หกเจ็ด เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดเด้อค่ะ เอฟ ซี ได้ของพี่พหัสและเซียนโคราชแล้วไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดศูนย์กับสี่ค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ศูนย์รองสี่เนาะ จับคู่ให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ เน้นให้ที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สี่ค่ะ เนาะอย่าพลาดเด้อเนาะแนวทางฮานอยแม่นๆของสามเซียนกันค่ะเนาะ เอาทวนขึ้นให้อีกเทื่อนึงค่ะเซียนเชียงใหม่วันนี้ให้มาฮานอยวิ่งลูดบนล่างศูนย์กับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ศูนย์รองสี่จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่เน้นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สี่ค่ะ ได้ทั้งสามเซียนครบแล้วเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ทางช่องมาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะ นะคะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้ วันที่สามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะ เอฟ ซี ของพี่พหัสเซียนโคราชเซียนเชียงใหม่เนาะ วันนี้เฮงเฮงรวยๆกันอีกเด้อค่ะแตกบนแตกล่างแตกทั้งสามนอยคือเก่าเนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel โชคมาร่ำรวยไปน้ำกันค่ะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วแม่เพนขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะและเซียนทุกๆเซียน จะเดินทางไปทางใดทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะ ได้ตัวเลขมาฝากแล้วแม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยว รอคลิปต่อไปค่ะ เอฟ ซี ของอาจารย์ไสวเซียน อ่าอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพแม่ลิ้วเนาะเบิ่งว่าจะมาครบทุกเซียนบ่เนาะมาจากเซียนแม่เพ็ญก็จะลงให้ตามนั้นเนาะเพื่อ เอฟ ซี ทั้งช่องจะรอท่าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ